มาไงวะเนี่ย โอ้โห อันนี้อะไรวะ สวัสดีครับผมวินเพเกอร์เองนะฮะ วันนี้ก็ได้ สิ่งที่ทุกคนรอคอยกันมานานนะ ก็คือ Beyblade นั่นเอง โอ้ ได้ Beyblade แล้วเว้ย แต่ว่าจะเป็นตัวอะไรเรามาดูกันนะครับ สั่ง Dranzer ไปก็คือไอ้สองกล่องเนี่ยคือ Dranzer ทั้งสองกล่องเลยนะ ผมเคยบอกแล้วว่าถ้า Dranzer ออก ผมจะสั่งมาสองตัวเว้ย คือออกไม่ว่าจะร่างไหนก็ตามผมจะสั่งทุกๆสองตัวเว้ย เออ ก็เลยได้ Dranzer มาสองตัวนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า อ่าอันนี้เป็น random ยี่สิบหก นะครับ เป็นตัวที่เนี่ย เป็นตัวที่เขาจิ้มมาให้แล้วนะ ก็คือ Dranzer นั่นเอง ผมสั่ง Dranzer ไปสองตัว อ่า ถ้าเขาผมมีสามตัว เพราะว่าผมจะมี random อีกชุดหนึ่งที่ผมจะได้นะครับ เป็นทั้งชุด อ่า อันนี้เป็น random ยี่สิบหก แล้วก็อันนี้เป็น อ่า ให้ดูกล่องก่อน อันนี้เป็น random ยี่สิบห้า อันนี้ยี่สิบหก นะครับ ก็ดาเป็น Dragoon แล้วก็อันนี้เป็น Dranzer นั่นเองนะ ก็คือได้ Dranzer มา อ่ะ มาแกะกันเลยดีกว่า แกะกล่องเดียวแล้วกัน เพราะว่าอีกกล่องหนึ่งจะเก็บไว้นะครับ เหมือน เหมือนที่ผมมี Dragoon อีกกล่องหนึ่งนะเก็บไว้นะคลิปเนี้ยรีวิว Dranzer ตัวเดียวเพียวๆเลย กูให้เลย กูให้ไปคลิปหนึ่งเลยนะครับ ตัวโปรด โอ้ my god โอ้ my god นี่มัน นี่มัน Dranzer นี่นะ โอ้ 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 อ่า เปิดกล่องก่อน random ผมคิดว่า เดี๋ยวเขาคงทำแบบที่เป็นกล่องใหญ่ออกมา ที่เป็นเป็นเซตใหญ่แล้วมีห้าตัวแน่นอนนะสี่ตัวห้าตัวไม่รู้ น่าจะยังไม่ใช่ตอนนี้ เขายังไม่มีประกาศด้วยนะว่าแบบว่าปีสิ้นปีเนี้ยจะมีตัวพิเศษอะไรออก เพราะปีที่แล้วก็มีของภาค Metal Fight ออกนะที่เป็นกล่องใหญ่เป็นเซตใหญ่ อ่านี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำของอันนี้ออกไหมนะฮะ เรามารอดูกัน สุดยอด Dranzer ว่ะ แล้วก็อ๋อมันให้เฟรมนี่มา เฟรมครอสนะ ถ้าจะไม่ผิดชื่อนี้นะ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไป โอ้โห ในที่สุด มันก็อยู่ในมือกู มันอยู่ในมือกูแล้วโอ้ รู้สึกแบบ ตั้งแต่ตอนนี้เห็นประกาศออกแล้วก็แบบที่ผมไปโพสต์ใน community แล้วแบบ ในที่สุดผมก็ได้มาอยู่ในมืออะเชี่ยแม่งแบบ อ่าอิ่มเอมว่ะ <laughs> อิ่มเอมจริงๆ ขอติดสติกเกอร์ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะสวยขนาดไหนกัน แล้วต่อไปหมุนเดี๋ยวผมไปเอาไปตีแน่ๆ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูกัน ตอนแรกผมว่าจะตัดคลิปตอนติดสติกเกอร์ แต่ว่าไหนๆคลิปนี้เป็นคลิปตัวโปรดของผมเว้ยเป็น Dranzer ผมจะติดโชว์เลยดีกว่า โหอย่างงี้ต้องติดโชว์แล้วสติกเกอร์เนี่ย มา มาติดสติกเกอร์กันดีกว่า เดี๋ยวติดให้ดูนะฮะ ที่จริงมันต้องใช้คีย์มันต้องใช้ไอ้นี่นะ ต้องใช้อุปกรณ์ ผมทำอุปกรณ์อยู่ครับ เฮ้ย เป๊ะเป๊ะ ต้องใจเย็นๆอ่ะเวลาติด ให้มันตรงแล้วก็เนียบๆนะ ตรง ตรงและเนียบ อืม สุดยอด เออ นี่รู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้ครีมเลยนะ <laughs> ไม่ได้ใช้ครีมติดเลย โอ้ย อันนี้ อันนี้ไม่เนียบ อันนี้ อันนี้เฟล เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ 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 โอเค อ๋อ ฮะ เรียบร้อย นี่ Dranzer ของเรา แล้วก็ มันมี เอ่อ ตรงไหนอีกนะ มันต้องติดนี้ด้วยเว้ย ติดข้างล่าง ติดข้างล่าง ตรง ตรง ตรงเฟรม เออ ติดให้หมดนี่แหละ มา อ่ะครับ ก็เสร็จลงแล้วเรียบร้อยแล้วนะ กับ Dranzer วี สอง นะครับ เป็น อ่า Dranzer วี สอง Burst Remake นั่นเองนะฮะ สวยมาก สวยมาก โอ้โห ผมชอบมากเลยว่ะ สีน้ำเงิน แล้วก็ โอ้โห มัน โอ้โห ผมติดสติ๊กเกอร์แบบ ทั้ง ทั้งลูกอะ ติดทั้งลูก เนี่ย ติดทั้งลูกเลย ทั้ง อ่า ทั้งเฟรม ทั้ง driver โอ้โห ทั้งเบส โอ้โห เพียบ ติดแบบหนักมาก ดูดรากูนนี่เหมือนกันเลย โอ้โห ดากู วี สอง กับ Dranzer วี สอง นะฮะ เดี๋ยวมาตีกันแน่นอน ถ้า ถ้าเป็นในการ์ตูนอ่ะ ดากูมันจะไม่ได้ตีกับ Dranzer แต่ว่ามันจะได้ตีกับไคอาแทนนะครับ นี่ ผิดด้าน เอา Dranzer ไปเล่นดีกว่า อยากมาก ไป ลุย มา Dranzer ปะทะดรากูนก่อนแล้วกัน โอ้โห ดรากูนแพ้ อีกสักรอบ เฮ้ย แพ้ว่ะ Dranzer แพ้ว่ะ โอเค Dranzer กับ Dragoon ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเจอ Dranzer ปะทะกับไกอากัน มาเดี๋ยวเรามาดูไกอาปะทะ Dranzer ดีกว่านะครับ เหมือนในการ์ตูน เดี๋ยวใครจะชนะ ทีทวนโกดพูดเออ ทีทวนโกดพูด เฮ้ย ไกอาได้ไปว่ะ ทีโร่พูด แดนเซอร์จะแพ้จริงปะเนี่ย เฮ้ยแพ้เฉยอะไรวะเนี่ยแดนเซอร์ฉัน แดนเซอร์กู เฮ้ยแพ้ไกอาว่ะแดนเซอร์แพ้ไกอา อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแดนเซอร์ วี สอง อันงดงามของผมนั่นเองนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้าก็น่าจะเป็นกันดั้มไปก่อนนะระหว่างรอ เอ่อ Beyblade Random ยี่สิบหก ครบเซตมานะครับก็ไปติดตามกันนะฮะโอเคบ๊ายบายครับเจอคลิปหน้าฮะ